โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเว็บ ivip9 นะครับต่อจากคลิปที่แล้วเราไปเล่นในค่ายซินอะไรสักอย่างนะครับในเว็บนี้ไม่มีนะทุกคน นะในเว็บนี้ไม่มีเดี๋ยวเราไปเล่นในเพจโกกันเหมือนเดิมนะครับ ivip9 อ่ะเพจโกเกมเยอะมากมายเลยผมก็ ไม่อยากเล่นละเกมแนวอะไรพวกเนี้ยนะเห็นแล้วเบื่อเลยครับผม <laughs> เดี๋ยววันนี้เอาเป็นเกมนี้เลยกันนะครับน่าเล่นอยู่ Twisted Sister ครับผมนะเดี๋ยวไปดูในเกมเลยกัน Twisted Sister ไปครับโอเคทุกคนเมื่อกี้มันเล่นไม่ได้นะครับเล่นไม่ได้เดี๋ยวหาเกมใหม่เลย นะครับเอาไปเกมนี้ด้วยกัน Sea Hunter ครับผมนะไปดูในเกมแล้วกันทุกคนไปฮะ โอเคครับมาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีปืนใหญ่อะไรเนี่ยหัวรบสัญลักษณ์ Y หลังจากที่ชนะกันหมดติดต่อกัน6ครั้งนะครับมีทวีคูณนะครับโอ้ยได้อยู่นะครับติดต่อ2ครั้งเปลี่ยนร่างโอเค ฟีเจอร์มันเด็ดอยู่เนี่ยโอ้ยเป็นสล็อต9ช่องทุกคนโอเควันนี้ผมมา 5,400 บาทแล้วทุกคนจริงๆผมมา 6,000 นะแล้วผมกดไปแล้วหลายๆเกมยังไม่มีเกมที่ใช่เลยทุกคนนะครับมาจัดเกมนี้เลยกัน bet ละ80ทุน 5,400 ครับผม นะตามนี้ฟีเจอร์นะครับไม่มีอะไรมาก ตัวจ่ายแพงคือไอเนี่ยฉลามนะครับผมฉลามแพงสุดเลยนะครับ3ตัวนี่ 1,200 เลยทุกคนมีเพลายหมด5เพลายเท่านั้นเองนะครับ Y นี่แทนสัญลักษณ์ทั้งหมดแล้วก็เป็นตัวแพงที่สุดเลยนะครับไป จัดเลยเลยกัน bet ละ80มันเป็นแนวไหลด้วยหรือเปล่าทุกคนมันบอกว่าถ้าชนะติดต่อกันมันจะมีฟีเจอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน ถ้า2ครั้งมันจะเป็นปืนใหญ่ที่แบบยิงเปลี่ยนตัวให้นะครับอันนี้1ครั้งเป็น stat นะแต่ต้องติดต่อกันนะทุกคน ถ้าไม่ติดต่อกัน stat เราก็หายนะครับ โอ้ยยากอยู่นะถ้ามันติดต่อกันนะทุกคน bet ละ80นี่ไหวเปล่าไม่รู้ วายโอ้โหไม่ได้แดก วาย หนึ่งอุ้ย320ครับผมเต่า1ครั้งแล้วนะไปต่อครับผม อึ๊บไม่ได้นี่ stat หาย ไปต่อเรื่อยๆทุกคน ลิ้นพันกันเป็นอะไรนี้ <laughs> ไปต่อเรื่อยๆครับผมนะก็นะครับฝากเพื่อนติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะ 69x3 นะครับขอ 1,000 sub ทุกคนเดี๋ยวเรามีแจกกันอย่างแน่นอนเลยทุกคนนะอันนี้1รอบ ได้โอ้โหได้2ทางแต่ได้1 stat ได้ stack เดียวรอบ2ไม่มี โอ้ยยากนะฟีเจอร์ของมันยากมากเลยทุกคน ผมว่ายากเลยแหละนะครับ ขอ 1,000 sub เดี๋ยวเรามีแจกกันอย่างแน่นอนทุกคนนะบอกอีกรอบหนึ่งนะครับไปครับต่อเลย stack ที่2มาแล้วโอเคยิงเปลี่ยนร่าง เบะเบะเบะ ปิ้วได้เต่า อะไรวะเนี่ยยิงแค่นี้เหรอ <laughs> ยิงแค่นี้เหรอ ฟีเจอร์ stack ที่2อาจจะไม่ดีนะครับเดี๋ยวเราไปรอ stack ที่3มันมีตัวคูณด้วยทุกคน stack ที่1มาแล้ว โบะโบะโบะไม่ได้ Stack ที่1 stack ที่2ไม่ได้อีกแล้ว ผมกดแล้วหยุดไปเลยแล้วกันนะเราต้องลุ้น stack อยู่แล้วทุกคน ไม่ได้เหลือ 3,500 ทุกคนทุนเรา 5,000 กว่าโอ้ยไปไวมาก ปั๊บไม่ได้อีกแล้วเหลืออยู่ 3,300 ครับโอ้โห ไปไวจริงครับทุกคน ไม่ได้ ได้เลยครับผมมาไหมปั๊บไม่ได้ อึ๊บได้ครับผมปืนเปลี่ยนร่าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วได้อยู่ครับผม โอเค stack ที่3ต่อไปครับ ไม่ได้ครับโอ้โห ปืนเปลี่ยนร่างนี่ต้องเปลี่ยนให้ตรงแพงๆนะทุกคนไม่งั้น ไม่ค่อย work เลยครับถ้ามันเปลี่ยนเป็น Y เปลี่ยนเป็นฉลามเงี้ยจะมีโอกาสป่าวะ นะครับถ้าเปลี่ยนเป็น Y เปลี่ยนเป็นฉลามเนี่ย3ตัวยังไงก็มาป่าวะ โอเคเหลือ 2,450 แป๊บนึง หยุดมโนก่อนนะครับเอาทุนคืนให้ได้ก่อนตอนนี้นะครับหยุดมโนแป๊บนึง ไม่มาเลยครับผมเงียบกิ๊บนะครับ 5,000 เราจะกลับได้หรือเปล่าเนี่ย ไปกดมือ เกมมันเป็นสล็อต9ช่องทุกคนแล้วมี5 playline เท่านั้นเองเนี่ย ก็คือขวางขวางทะแยงทะแยงนะทุกคนอ่ะมา ไปต่อ ปืนเปลี่ยนร่างโอเคเต่าแพงครับผมเต่าแพง480ปืนเปลี่ยนร่างไปครับ มีวายด้วยโอ้โหไม่น่าจะได้อะไรนะครับ อดแดก เหลือ 2,100 โอเค stack 1 stack 2โอเคครับต่อไปปืนเปลี่ยนร่าง สวยๆน้อง โอ้โหแล้วไม่เป็นปลากระเบนเหรอไอเวน เหลืออีก 2,000 แล้วทุกคนผมลด bet ก่อนดีกว่า40 บาทอะตามทุนกันก่อนนะทุกคน เปลี่ยนร่าง มันยิงแค่นัดเดียวอ่ะโอ้โหแย่เลย ถ้ายิง2นัดนี่ work อยู่อุ้ยฉลาม ฉลามหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ฉลามปะครับทุกคน ทำไมมันไม่แพงอะครับ ยังไงก็ได้แล้วทุกคนไม่เปลี่ยนเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมได้อยู่แล้วไปต่อ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีอะไรเลย ทำไมเมื่อกี้ผมได้ฉลามแล้วมันไม่ค่อยแพงครับ เหลืออยู่ 2,200 นะ ไม่ได้อะไรเลย เงียบมาก เหลือ 2,000 เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง ปักเป้าโอ้โหมึงยิงไม่ปักเป้าไปเลยล่ะ 2,000 สุดท้ายครับ เหลือ 1,850 ครับทุกคน ไม่ได้ 1,746 บาทสุดท้าย สวย เออเป็น Y โอเค ไปครับ รอบนี้ต้องมา ได้อยู่ครับผมกระสุนเหนียวหนึบ ล็อกไว้เหรอล็อก Y ไว้ด้วยโอเคอย่างนี้ได้อยู่แล้วปะวะเป็น3ตัวอยู่แล้วอะ อย่างนี้ได้อยู่แล้วทุกคนต่อไปเป็น หัวรบสัญลักษณ์ Y ไปครับ ยิงเป็น Y แค่ตรงนี้เองเหรอ มี Y ตรงนี้ก็ไม่ได้ลายนะมันไม่ได้ลายทุกคน ขวาล่างนั้นเป็น Y ไม่ก็เป็น ปากกระเบนไม่ได้อะไรเลยครับเอาได้อยู่ระเบิดทวีคูณเอามา อันนี้ stack เต็มแล้วนะทุกคน อันนี้ stack เต็มแล้วนะครับผม โอ้ Y ไม่ได้เรื่องครับ แมงกะพรุนตรงนี้ ไม่ได้อะไรเลยเอ้ยได้ปลาปักเป้าอยู่ ปักเป้ามันไม่แพงครับคูณ5มันไม่แพงอ่ะทุกคน นี่ครับ200กว่าบาทเอง โอ้โหถ้าเป็นตัวแพงว่าไปอย่างนะมันยังไม่ได้ตัวแพงเพิ่ม bet เลย80เหมือนเดิม เริ่มมาปะวะทุกคนผมว่าเริ่มมาปะวะ เหลือ 1,800 ทุกคน อ้าววายมาอุ้ย800 บาทโอเค800 บาท เมื่อกี้800 บาทนะครับขึ้นมาเป็น 2,400 เลยนะทุกคน เมื่อกี้แมงไม่ใช่แมงนี่มันเป็นไอ้นี่อะไรวะปลาหมึกเนี่ยปลาหมึกแพงเหมือนกัน โอเคครับโอเคครับ ได้1 stack 2 stack ปืนเปลี่ยนร่าง โอเคข้างบนได้อยู่แล้วครับผมข้างบนได้อยู่แล้วครับหน้า160 บาท ไปต่อครับ ขอให้เข้าขอให้เข้า ไม่เข้า เหลืออยู่ 2,000 ครับผม ได้1 stack stack ที่2 stack ที่3สวยๆยิง ปลาหมึกปลาหมึก800โอเค ปลาหมึกมาครับผมไปครับ เอาได้อยู่ครับผมกระสุนเหนียวหนึบล็อกไว้โอเค โอเคโอเคได้อยู่แล้วครับผมอย่างนี้ได้อยู่แล้ว มีวายมาอีกตัว ไปครับ ยิงวายให้โอ้โหอย่างนี้สวยเลยครับตรงกลางยังไงก็ได้ครับตัวอะไรก็ได้ขอฉลามได้ไหม ฉลามวายครับผมโอเควายโคตรแพงครับผมวายเรียงแถวนี้ 2,000 บวกบวกอยู่แล้ว นี่ไง big win เลยครับผมเท่าไหร่ครับ bet ละ80ครับทุกคน โอ้โหดวงมาว่ะดวงมานะครับเท่าไหร่เนี่ย 2,000 เป๊ะๆเลยเนี่ยครับ ต่อไปเป็นตัวคูณครับผม stack ต่อไปเป็นตัวคูณครับผม ไปครับ ระเบิดทวีคูณขอเดือดๆเน้นๆปลาหมึกปลาหมึก เอ้ยมีวายข้างบนโถได้ ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยตัวกากครับผม คูณเท่าไหร่ คูณ5นะครับไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่คืนทุนนะทุกคนเนี่ยคืนทุนแต่ก็ยังไม่กำไรนะครับ ยังดิผมเอามา 5,000 กว่านะไม่ใช่ 5,000 เป๊ะๆนะทุกคน 5,000 กว่านะ ขอก่อน โอ้ ขอปลาหมึก ขอฉลามอีกสักเปิดวายสวยครับไปครับเปลี่ยนร่าง เตา เปลี่ยนเป็น มันไม่ได้ครับมันไม่ใช่ลายเนี่ยมันไม่งั้นแพงนะผม เหลือ 4,800 ทุกคน เราต้องตามทุนครับตอนนี้ 4,400 สุดท้าย มาครับ ไม่ได้ครับโอ้โห เฮ้ยข้างล่างกระเบนแพง480 บาทไม่เท่าไหร่ครับไม่ยังไม่เท่าปลาหมึกเลยนะปลาหมึกแพงกว่านะ ขอวาย3ตัวอีกรอบได้ปะ ถ้ามาอีกรอบหนึ่งก็ผมกำไรเนี่ย เอาไงดีวะผมอยากเพิ่มเบ็ดเป็น120มากเลยทุกคนในใจอยากเพิ่มมาก ยิ่งเป็นตัวเดียวกันนะเป็นตัวเดียวกันโอ้โหไม่เป็นตัวเดียวกัน โอเคผมเพิ่มเบ็ดเลย นี่ครับตามทุนอะตามทุนก็ต้องเพิ่มอะผมว่านะ เพิ่มเบ็ดมาแล้วเก็บ stack ไม่ได้เหลือ 4,000 ครับผม ตอนนี้เบ็ด120เลยนะแบบห้าวกดแล้วเนี่ยอยากตามทุนให้มันเร็วครับผมนะไม่จำเป็นต้องทำตามนะผมนะบอกทุกรอบนะผมไม่จำเป็นต้องเบ็ดเท่าผมนะอันนี้เบ็ดมันแพงมาก เปลี่ยนร่าง มีวาย เปลี่ยนเป็นเต่านะ โอ้ไม่ได้เต่าแล้วทุกคน อดแดกเหลือ 3,500 ครับเต่า480 บาท ไม่ได้เหลือ 3,700 ทุกคน เหลือ 3,300 ครับ มันไม่เก็บ stack เลยครับ 2,900 สุดท้ายโอเค240 บาท168 บาท ฉลามปุ๊บไม่ได้ เหลือ 2,700 ครับทุกคน 2,500 แล้วโอ้โห ตามทุนไงแล้วแบบจมเลยทีนี้นะจมเลยทีนี้ โอเคปลาหมึกครับปลาหมึกแนวทะแยง 1,200 โอเคสวยๆเลย ฟื้นนิดนึง ได้ครับผมกระสุนเปลี่ยนร่าง ไปต่อครับ มีวายอย่างนี้โอเคเปลี่ยนอย่างนี้ได้เงินครับผมเป็นเต่า480 บาทฉลามด้วยอีก 1,800 โอเค กระสุนต่อไปว่าไง ไม่มีอะไรนี่หว่าโอเคได้อยู่ครับผมโอเคกระสุนเหนียวหนึบล็อกไว้เลย ล็อกไว้เลยโอเคอย่างนี้ยังไงก็ได้ stack เพิ่มครับผมตัวถูกไม่เป็นไรขอ stack ไว้ก่อนหัวรบสัญลักษณ์ Y ไปครับ Y มา โอ้โหคนละช่องเลยทุกคน คนละช่องเลยครับผม ปลากระเบนตรงกลาง ไม่ได้ครับผมไม่มีอะไรแล้วไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนอกจากปลาเล็กๆขวาล่างก็ไม่ได้เหมือนกัน โอเคคืนทุนจนได้นะครับ พอดีกว่านะวันนี้เล่นไม่กำไรเลยทุกคนนะกำไรแค่รอบเดียวนะผมตอนนี้ นะไม่กำไรจริงๆนะครับแต่ฟีเจอร์มันโหดมากในเกมนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะครับค่อยมายันกันใหม่รอบหน้าแล้วกันนะวันนี้พอแล้วดีกว่านะครับผมนะเข้าถึงฟีเจอร์สุดท้ายตั้ง2รอบนะครับก็ยังไม่กำไรเลยนะครับพอแล้วเจอกันคลิปหน้าผม see you.